นางเอกดัง ดับฝันขาจิ้น ไร้โอกาสพัฒนาความสัมพันธ์หนุ่มหล่อก่อนหน้านี้แฟนๆแห่จิ้นหนักมากสำหรับนางเอกสาวแจ็คกี้ชาเคอลีน กับโคตะ มิอุระ นักมวยชาวญี่ปุ่นสุดหล่อ แถมมีโมเมนต์น่ารักน่ารักชวนฟินอีกด้วย หลังจากที่แจ็คกี้ได้ไปเที่ยวญี่ปุ่น บอกเลยว่าโคตะดูแล take care ดีมากๆเลยทีเดียว จนทำเอาหลายๆคนแอบลุ้นและเชียร์พัฒนาความสัมพันธ์ จากคู่จิ้นเป็นคู่จริง ล่าสุดแจ็คกี้ก็ได้ออกมาเปิดใจถึงสัมพันธ์กับโคตะว่า ทุกวันนี้ไม่ค่อยได้คุย คุยกันนานๆครั้ง ฝ่ายชายไม่เหมือนคนมาจีบ เพราะฝ่ายชายไม่ได้ทักมาคุยด้วยทุกวัน ซึ่งก็คิดว่าฝ่ายชายคงไม่รู้ว่าเจ้าตัวให้สัมภาษณ์กับสื่อไทยเกี่ยวกับหนุ่มโคตะว่ายังไง แต่ก็อยากฝากไปบอกว่ารู้สึกยังไงก็ให้บอกมา และช่วยแปลภาษาญี่ปุ่นให้เป็นภาษาไทยเพื่อความเข้าใจด้วย ก็ไม่รู้ว่ามีลุ้นอยู่หรือเปล่านะ รอติดตามกันนะคะ